อย่าเก็บข้อมูลไว้ใน Harddisk หรือ external hard disk ถ้าคุณไม่อยากให้ข้อมูลหายไปตลอดกาลหลายคนกำลังด่าผมอยู่ เอ้ย ไม่เก็บไว้ในบน Harddisk แล้วจะเก็บไว้ที่ไหน เดี๋ยวลองไปฟังในคลิปกันก่อนครับ อย่าเพิ่งด่านะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำเนาะเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเนาะสำหรับต้นคลิปที่ผมบอกไปว่าทำไมถึงบอกว่าเอ้ยอย่าเก็บข้อมูลไว้ใน Harddisk หรือที่เป็น external hard disk นะครับไอ้ที่เป็น Harddisk เนี่ยคือเนี่ยครับมันจะเป็นหน้าตาลักษณะนี้เนาะ Harddisk นี่นะครับเป็นทั้ง SSD หรือว่าเป็น Harddisk แบบจานหมุนปกตินะครับแต่ทุกวันนี้จะเป็น SSD หมดแล้วหรือจะเป็น external hard disk แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งมันก็รวมอยู่ในหมวดของ hard disk ที่เป็น storage ของ external หรือว่าเป็น internal ที่อยู่ในตัวโน้ตบุ๊กนะครับผม ทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่าอย่าเก็บไว้ใน hard disk นะครับอันนี้จะไม่มีสคริปต์อะไรเนาะคือจะมาบอกคำแนะนำที่เจอจากประสบการณ์โดยตรงนะครับผมเนี่ยอย่างได C ได D ของเราเนี่ยอันนี้คือเป็นลูกก้อน Harddisk ที่อยู่ในเครื่องเราเนาะก็อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น1เทราไบต์นะครับผมก็เป็น Harddisk ที่อยู่ในเครื่องเรานี่แหละนะครับผมที่บอกว่าอย่าเก็บก็คือให้ทุกคนนึกภาพตามนะครับผมถ้าเราไม่มีการสำรองข้อมูลไว้เนาะอย่างในบริษัทมันก็จะมีการสำรองข้อมูลไว้เช่นเซิร์ฟเวอร์นี้ถูกรันบน Harddisk ลูกนี้ปุ๊บนะครับผม ถ้าเกิดมันเสียทำไงเราก็ต้องทำการ backup ไอ้ Harddisk ลูกเนี้ยข้อมูลใน Harddisk ลูกเนี้ยไปไว้กับ Harddisk ก้อนอื่นเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงไม่ให้ Harddisk ลูกนี้เสียถ้าเกิด Harddisk ลูกนี้เสียเราก็สามารถเอาข้อมูลอีกชุดหนึ่งเนี่ยจากอีก Harddisk ลูกหนึ่งเนี่ยกลับมาใช้งานต่อได้นะครับอันนี้คือการสำรองข้อมูลเนาะคือแล้วถ้าเราไม่มีการสำรองข้อมูลเช่น external hard disk ของเราหรือว่า drive C drive D ของเราเนี่ยเกิดว่ามันโดนไวรัสหรือวันใดวันหนึ่ง Harddisk ลูกนี้ใช้มานานแล้ว5ปี10ปีเกิดมันเสียมันช็อตอะไรขึ้นมาเนี่ยเราให้เรารู้ภาพตามว่าเอ้ยแล้วข้อมูลตรงเนี้ย เราจะไปเอากลับมาได้ยังไงนะครับผมถ้าบางคนขยันเนาะอาจจะแบบ วันนี้มีการทำข้อมูลชุดนี้ไปแล้วปุ๊บเอา external hard disk อีกลูกหนึ่งมาเสียบเพื่ออัปเดตข้อมูลไปใส่ external hard disk แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ way นะว่าจะถนัดแบบไหนมากกว่าแต่ผมมองว่าตัวนั้นมันรู้สึกว่าเราต้องมีรูทีนการทำอะไรทุกวันทุกวันตลอดเวลานะครับผมซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับผมทีนี้ผมก็เลยอยากให้คำแนะนำอย่างว่าถ้าทุกคนอยากเก็บข้อมูลไว้บน Harddisk เนี่ยหรือว่า external hard disk เนี่ยถ้าเกิดมันเสียเนี่ยนะครับผมเราจะทำยังไงเนาะ ให้ลองคิดนะผมว่าเอ้ยจะมีสำรองอะไรไว้ไหมนะผมซึ่งคำแนะนำของผมก็คือการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะครับซึ่งผมจะเอาวิธีของผมที่ผมทำอยู่ทุกวันนี่แหละมาให้คำแนะนำเพื่อนๆนะผมซึ่งการเก็บข้อมูลบนคลาวด์เนี่ยมันก็มีหลายแบบเนาะทั้ง ผู้ให้บริการทุกวันนี้เราก็จะเป็น Google ก็จะเป็น Google Drive นะครับผมก็อาจจะเข้าหน้าเว็บแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับหรือบางคนอาจจะใช้ OneDrive ของ Microsoft หรือบางคนอาจจะใช้ Dropbox หรือบางคนอาจจะใช้ iCloud ที่เป็นของ Apple เนาะซึ่งผมนะผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้เป็น OneDrive ของ Microsoft อยู่เนาะในส่วนของผมซื้อเป็น plan Microsoft 365 นะครับมันจะเป็นรายปีเนาะเราจะได้ OneDrive เนี่ย1เทราไบต์เนาะ1เทราไบต์นะเก็บข้อมูลอยู่บนคลาวด์นะครับคือข้อมูลเราเนี่ยจะถูก backup ไปบนคลาวด์เลย คือเราสามารถ map OneDrive ชุดเนี้ยลงบนไดรฟ์ของเราได้นะครับผมลงบน computer ของเราได้ มันก็มีอยู่บนไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ของเรานี่แหละ แต่ว่ามันจะถูกสำรองขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ด้วย ผมจะเปิด OneDrive ของผมให้ดูนะครับผมให้เพื่อนนึกภาพตามเนาะนี่คือเซิร์ฟเวอร์บนคลาวด์บน OneDrive ที่สามารถเปิดผ่านหน้าเว็บได้นะครับผมอันนี้คือ Data ของผมที่อยู่บนคลาวด์นะครับซึ่งมันก็จะถูกเก็บบนเครื่องของผมด้วยนะครับเพราะมันถูก map อยู่ มันถูกเชื่อมโยงกันอยู่โดยตัวโปรแกรม OneDrive นะครับข้อมูลของผมก็จะสามารถเปิดผ่านตัว computer ได้เลย สามารถเข้าถึงได้เลย แล้วก็เปิดผ่านตรงนี้ได้เลย เวลามีการแก้ไขอัปเดตอะไรต่างๆ มันจะถูกสำรองไปบนคลาวด์อัตโนมัตินะย้ำว่าอัตโนมัตินะผมเวลาเราแก้ไขข้อมูลต่างๆ มันก็จะขึ้นมาอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นี่แหละ ให้เพื่อนนะครับตามว่าซึบวันใดวันหนึ่ง Harddisk ผมเจ๊ง นะครับ คิดว่าผมจะมีข้อมูลสำรองอยู่ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกมีนะครับผม เพราะว่าผมทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จปุ๊บ มันถูก sync ขึ้นไปบนคลาวด์ Harddisk ของผมลูกนี้เสีย ผมก็สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ สามารถดึงกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับคลาวด์ของผมเนี่ยมีตั้ง1เทราไบต์หรือว่า 1024 จิกซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็น Account ฟรีของ Microsoft Hotmail Outlook Mail อย่างเงี้ย มันจะมีให้แค่5จิกเนาะฟรี5จิกแล้วเราจะไม่สามารถอัพข้อมูลเพิ่มเติมได้นะถ้าใครอยากใช้ฟรีมีแค่ข้อมูล5จิกนั้นก็ทำได้เหมือนกัน ก็สามารถเอา OneDrive เนี่ยมา map บนเครื่องแล้วก็อัปโหลดได้เหมือนกัน แต่ถ้ามากกว่านั้นต้องสมัครตัว Microsoft 365เนาะไม่ว่าจะเป็นแผน Family หรือแผน Personal นะครับแนะนำให้สมัครแผน Family นะครับไปแชร์กับเพื่อนๆเองก็ได้ หรือจะไปแชร์กับส่วนกลางก็ได้ แต่ถ้าไม่มีส่วนกลาง center การแชร์เนี่ยสามารถทักมาในช่องของผมได้นะผมเป็นส่วนกลางในการแชร์ตัว Microsoft 365 Family อยู่ ทุกคนจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยนะครับในส่วนของ OneDrive 1 TB ได้ใช้ทั้ง Microsoft Office Word Excel PowerPoint บนเครื่องแบบผมเนี่ยหรือบน iPad หรือบนโน้ตบุ๊กหรือบน macOS เนี่ยได้เหมือนกัน เป็นของแท้ถูกลิขสิทธิ์ 100%นะครับผมคือเราแก้ไขงานบน Excel เนี่ยมันอัปเดตขึ้นไปบนคลาวด์ให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมเนี่ยผมมีไฟล์ Excel ใช่ไหมผมมีการแก้ไขงานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกอัปเดตขึ้นไปบนคลาวด์เรียบร้อยแบบนี้เลยนะใช้อินเทอร์เน็ตเนาะถ้าไม่ใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ เวลามันเจออินเทอร์เน็ตปุ๊บมันค่อยๆ sync ขึ้นไปบนคลาวด์นะครับผมอันนี้อยากให้เพื่อนลองคิดตามนึกภาพตามดูเนาะอยากให้ หาวิธีป้องกันดูนะผมถ้าใครถนัดแบบcopy ไฟล์ไปใส่ external ทุกวันก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้า external วันใดวันหนึ่ง external hard disk หาย external hard disk ตกแตกอย่างเงี้ยก็ อาจจะไม่มีข้อมูลกลับมาใช้แล้วนะครับผม Microsoft ก็ถือว่า Microsoft Google iCloud หรือว่า Dropbox พวกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ให้บริการ มีความปลอดภัยแล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับก็ลองเลือกผู้ให้บริการดีๆสักหนึ่งเจ้านะในส่วนตัวของผมแล้วผมเลือกสำหรับ Microsoft นะครับผมคิดว่าเราน่าจะ คุ้นชินกับการใช้งาน Microsoft มานานตั้งแต่สมัยยุคก่อนๆแล้วนะครับผมน่าจะชินมากกว่าเนาะซึ่ง Google Drive ก็สามารถแมปแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้งานพวก Word Excel PowerPoint ได้ด้วย อันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานชุด Office เหล่านี้มากกว่านะครับผมลองนึกภาพตามดูลองคิดดูนะผมว่าจะทำยังไงกับข้อมูลที่อยู่ใน Harddisk ของเรา ถ้าเกิดว่ามันหายมันโดนไวรัสมันช็อตมันอะไรต่างๆ เราจะเอาข้อมูลกลับมาได้ยังไงนะครับให้ทุกคนหาวิธีการสำรองข้อมูลไว้นะ ทุกบริษัทมีการสำรองข้อมูลไว้หมดนะครับผมขนาดบริษัทใหญ่ๆเนาะเขาต้องสำรองข้อมูลไว้เอาโอเค อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเนาะก็อยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านี้ผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับ